ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ ขอเจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าทุกรูปนะ และก็ขอเจริญพรไปยังสาธุชนผู้ใฝ่ในการฟังธรรมในวันนี้ทุกท่านนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ในเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ เป็นต้นไปจนถึง สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ เราก็มีนัดมาฟังธรรม ซึ่งปกิณกะสารธรรมในวันนี้ที่จะ ที่จะนำเสนอทุกท่านก็คือหัวข้อหลักการใช้ทรัพย์ตามหลักพุทธองค์ หลักการใช้ทรัพย์ตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเรื่องนี้ถ้าพระพุทธองค์ไม่ตรัสไว้ อาตมาก็เรียกว่ามิบังอาจได้มาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าสำหรับพระสำหรับเณรคำว่าทรัพย์ก็มีแค่บริขารแปด ผ้าสี่เหล็กสามน้ำหนึ่งนะฮะ ผ้าสี่ก็จีวรสังคติ อังสะประคตเอว ขออภัย จีวรสังคติ ประคตเอว แล้วก็สบงนะฮะ สบงก็เหมือนกางเกงนั่นแหละ ผ้าสี่เหล็กสามก็มีเข็ม มีบาตร มีมีดเล็กน้ำหนึ่งก็เครื่องกรองน้ำเล็กๆนะฮะ ยุคก่อนเวลาบวชพระก็จะมีถวายมาเป็นกระบอกสีเหลืองนะฮะ ของพระมีแค่นี้ ทำไมมีแค่นี้ เพราะว่าเพียงพอแล้ว บาตรก็ใช้เดินบิณฑบาต ไม่มีการทำไร่ไถนา ไม่มีการทำครัว เครื่องกรองน้ำที่เล็กๆกระบอกสีเหลืองนั้นก็เวลาเดินป่าเวลายุคก่อนเนาะ ไปไหนมาไหนเนี่ย ถ้าจะดื่มน้ำก็ในสระในแอ่งน้ำเล็กๆ ก็ไปกรองไปอะไรได้ ทีนี้จะมีพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่ในน้ำเนี่ย จะทำให้ ต้องต้องถูกดื่มเข้าไปด้วยก็จะเป็นปาณาติบาตหรือว่าฆ่าสัตว์พุทธองค์ก็เลย ต้องระบุว่าอันนี้ เป็นหนึ่งในบริขารของพระ สำหรับพระเราก็มีแค่นี้ก็อยู่ได้ เราก็ ไม่มีธุรกิจการงาน ไม่มีอะไรอย่างอื่น วัดก็ดีกุฏิก็ดีอุโบสถก็ดี อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนั้นโยมสร้างถวายหรือว่า ปัจจุบันก็บอกบุญเองคุมก่อสร้าง แล้วสร้างไว้ในวัด วัดก็ถือว่าเป็นสาธารณะเป็นสมบัติกลาง เจ้าอาวาสหรือพระหรือว่าเณรก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ ดังนี้นั้นก็ เรียกว่าสำหรับการใช้ทรัพย์ในมุมของพระนี่ ก็จะเป็นไปเพื่อการ บริจาคออกการสร้าง สร้างที่ปฏิบัติธรรมสร้างวัดให้ญาติโยมมา ใช้กิจกรรมบุญต่างๆ แต่ว่า <coughs> ในมุมของคำว่าทรัพย์ของชาวโลกเนี่ยตรงเนี้ยน่าสนใจ เพราะว่า ถ้า เคยเคยมีประเด็นนะฮะอาตมาเคยถามโยม โยม เงินเนี่ย ปัญญาเนี่ย หน้าตาดีเนี่ยสามอย่างนะรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ สามอย่างเนี้ย ถ้าให้โยม เลือก เลือกได้แค่อย่างเดียว โยมจะเลือกอะไร โยมก็บอกว่า พระอาจารย์ขอเลือกเงิน ขอเลือกทรัพย์อ้าวทำไมโยมเลือกเงินล่ะ เพราะว่ามีเงินก็ แม้ไม่มีปัญญาเราก็เอาเงินไปจ้างคนทำงานไปจ้างคนใช้ปัญญาแก้ไขปัญหาให้เราได้ หน้าตาไม่ดีนะฮะรูปไม่งามรูปไม่หล่อก็เอาเงินนี่แหละไปสัญญกรรมสัญญกรรม <laughs> บอกเออโยมเข้าท่านะเข้าใจเลือก ในมุมของพระนี่ อย่างหนึ่ง เงินนี่เขาเรียกว่า สิทธิธาตุนะฮะธาตุแห่งความสำเร็จ ถ้ามีเงินเราก็สำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไร ซึ่ง ในมุมโลกโลกเนี่ยที่สุดแล้ว การที่เป็นใหญ่ที่สุดในโลกนะโยมนะ เรียกว่าการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ย ก็วัดด้วยอะไรฮะ วัดด้วยทรัพย์นะเรียกว่าสมบัติพระเจ้าจักรพรรดิ ทรัพย์นี่ไม่ได้ไป ชี้วัดด้วย เงินธนบัตร อย่างเดียวนะโยม อาจจะหมายถึงขุมทรัพย์ตักไม่พร่อง ช้างแก้วม้าแก้วขุนคลังแก้วแต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นคือคำว่าทรัพย์ เห็นไหมเอ่ยฉะนั้น ชีวิตในทางโลกชีวิตในการมาเกิดเป็นมนุษย์ ทรัพย์ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ทรัพย์นั้นอำนวยทุกสิ่งทุกอย่าง ในมุมของผู้คนทั่วไป พระพุทธองค์ ทรงแนะนำ การใช้ทรัพย์ไว้ ดังต่อไปนี้ ซึ่งญาติโยมนะ พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่า ทรัพย์นั้นที่เราได้มา ให้ใช้เป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่งก็ ใช้หนี้เก่า ส่วนที่สองก็ ใช้หนี้ใหม่ ส่วนที่สามก็ฝังดินไว้ ส่วนที่สี่ก็ทิ้งลงเหว อันนี้ก็เรียกว่าเป็นภาษา ในพระไตรปิฎกภาษาดั้งเดิมเลยไม่ใช่ปรัชญาไม่ใช่อภิปรัชญาอะไรที่ยุ่งยากมาก หลายท่านพอฟังแล้วก็อาจจะเข้าใจ ในมุมนี้มีอธิบายว่าอย่างไร คือ สมมติว่าเราได้มา ร้อยหนึ่งนะฮะหนึ่งร้อยบาท เราก็เอามาทำเป็นสี่ส่วน หนี้เก่าหนี้ใหม่ฝังดินไว้ทิ้งลงเหว แต่ว่าคำว่าสี่ส่วนนี่ ก็แต่ละส่วนนี่ก็ไม่จำเป็นจะต้องเท่ากันนะฮะ ขอให้ถูกต้องถูกทำ และ ไม่ทำตามอำนาจกิเลส ไม่ทำตามความอยาก ให้ดูถูกต้องถูกทำและสำคัญจำเป็น หนี้เก่าทำยังไง ก็คือทุกคนเนาะ เมื่อได้มาหนึ่งร้อยบาทแล้ว หนี้เก่านี่คือเอาไป เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือผู้มีพระคุณของเรา จะต้องใช้ในส่วนนี้ ตรงนี้ ถ้าได้ใช้หนี้เก่า เท่ากับบุญนะได้บุญ เพราะว่าคือการให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณ ข้อที่สอง หนี้ใหม่ คือไปสร้างหนี้ใหม่ หมายถึงว่าให้คนอื่นนั้นเป็นหนี้เราบ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นบุญนะฮะ คือเป็นยังไงฮะ เอาไป เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน พรรคพวกเพื่อนฝูงญาติมิตร ซึ่งเหล่านี้ไม่มีพระคุณต่อเราไม่มีบุญคุณต่อเราแต่ว่าเราก็ไปสร้างให้เขาเนี่ย เป็นหนี้ ให้เราจะต้องมาใช้หนี้คืนเราเพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้บวชเนาะอยู่ทางโลกอ่ะ มันจำเป็นว่าจะต้องมี คนที่ดูแลเราคืน ยามเราป่วย ยามเราแก่ยามเราใกล้ตายดูแลตัวเองไม่ได้ อย่างน้อยก็ยามเราตายเนี่ยต้องดูแลจัดการทำบุญสวดศพอะไรให้เราเนาะ เนี่ย แต่ว่า หนี้ใหม่เนี่ยคือไปสร้างลูกหลานให้เป็นเป็น ลูกหนี้เราเนี่ยเราก็ได้บุญนะเพราะว่าอะไรเป็นการทำทานออกไป ใช้เงินหลักข้อที่สามที่พุทธองค์ให้ไว้ก็คือฝังดินไว้ ในประเด็นตรงนี้ หมายความว่า ให้เอามา ทำบุญ ซึ่งเงินก้อนนี้จะมี ความสำคัญต่อ ชีวิตที่มีความฉุกเฉินฉุกละหุก ทั้งชาตินี้และชาติต่อไป สมณพราหมณ์หลวงปู่หลวงพ่อพระอาจารย์หรือบุญกฐินเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วอีกไม่ถึงเดือนหนึ่งก็ออกพรรษาแล้ว ก็ต้องเอามาฝังดินไว้เพื่อจะได้เป็นที่พึ่งเรา อันนี้ก็ เท่ากับบุญนะฮะ ถ้าเราได้ทำใน การใช้ทรัพย์ในข้อที่สาม ข้อที่สี่คือ ทิ้งลงเหว คำว่าทิ้งลงเหวเนี่ยหมายความว่าไง จะลงไปเก็บได้ไหม <laughs> ยากอยู่หรือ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 ไม่ได้เลย ความหมายตรงนี้หมายความว่าอะไร ใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอาหารการกินเสื้อผ้าไปเที่ยวซื้อรถซื้อบ้าน อย่างในปัจจุบันนี่เรียกว่า ทิ้งลงเหวนี่ เหวทั้ง มีหลายเหวเหวทั้งกว้างเหวทั้งลึก มีความจำเป็นจะต้อง ใช้เงินในก้อนนี้เยอะมาก ยุคปัจจุบันเนี่ยแม้แต่น้ำก็ต้องซื้อ ยุคก่อนเมื่อ สามสิบ ห้าสิบ ปีก่อน อยู่ที่ไหนก็มีน้ำดื่มดื่มได้ทุกที่แต่ปัจจุบันนี่ น้ำก็ต้องซื้อกินเห็นไหม ถ้าเราไม่มีเงิน ยุคปัจจุบันนี่เรียกว่าอะไร เรียกว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลย ซึ่งในสี่ส่วนนี้ ไม่จำเป็นจะต้องหารสี่เท่ากันนะฮะ แต่ว่า ในมุมของ ชาวโลกชาวบ้าน มันมีข้อคิดว่า ถ้าเรา ฉลาดในการใช้ทรัพย์จริงๆเนี่ย เราจะต้องไปศึกษาบุคคลตัวอย่าง ในการใช้ทรัพย์ ซึ่งในโซเชียลใน YouTube ใน Google ใน Facebook นะฮะอาตมาลองไปดูข้อมูลโอ้โหมีการแนะนำวิธีการใช้ทรัพย์ใช้ทรัพย์ต่อทรัพย์ใช้ทรัพย์ยังไงจะรวยใช้ทรัพย์ยังไง อย่างเช่นรายการเศรษฐีชี้ทางรวย อายุน้อยร้อยล้านโอ้โหเยอะแยะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนั้น ก็เพื่ออะไรฮะก็เพื่อกระตุ้น เศรษฐกิจเพื่อกระตุ้น ยอดวิว ยอด YouTube ยอด Facebook ในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตตรงนั้นไป แต่ในความเป็นจริงโยม ในมุมทางโลก อันนี้สี่อย่างเนี่ยเป็นการใช้ทรัพย์ตามหลักพุทธองค์ แต่พุทธองค์ก็ตรัสไว้นะ สันตุถิปรมังทนัง ทรัพย์มีความสันโดษยินดีเป็นอย่างยิ่ง เออ <laughs> นะอัศจรรย์เนาะคำพุทธเจ้า พอ พุทธองค์ตรัสเรื่องทรัพย์ไว้ เราได้ฟังมันจบเลย อาตมา ตอนเป็นเณรเนาะ ได้ฟังพุทธพจน์บทนี้ สันตุถิปรมังทนังทนังอันว่าทรัพย์ สันตุถิมีความยินดีปรมังเป็นอย่างยิ่ง อาตมาได้ฟังแล้วโอ้โห เรารวยแล้ว นะฮะ <laughs> เรารวยแล้วคนที่เข้าใจความหมายนี้ และพึงพอใจในความหมายนี้ อาตมามองว่า รวยทุกคนเนี่ยที่เข้าสู่ในวันนี้นะฮะ โยมพ่อโยมแม่โยมปู่โยมย่าตายายของลูกเณรเนี่ยหรือว่าญาติโยมที่มา เข้าสู่ทางเพจเบญจธรรมดอนเมืองเนี่ยอันนี้คำพุทธเจ้านะ เรา อดออมไม่ดี ต้นปีก็ตั้งใจว่าเออปีนี้ จะอดออมวันละวันละเดือนละเดือนละ แต่พออ้าวไตรมาสไตรมาสแรกผ่านไปเข้ากลางปีเท่านั้นแหละ ถังแตกหรือว่ามีปัญหา ไม่มีวินัยการเงิน ก็ ประกอบว่า เออโครงการอดออมหรือว่าเก็บตังค์นั้นละลายหายสูญไปละ ไม่สามารถที่จะอดออมได้ ก็มีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราขาดตัวนี้แหละสันตุถิปรมังทนังนี่แหละ ซึ่งไอ้คำว่าสันโดษเนี่ยมันมี สันโดษ ตามได้ยถาลาภะนะฮะ สันโดษตามกำลัง สันโดษตามฐานะ ยินดีสันโดษตามได้คือได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็ยินดีใช้อย่างนั้นไม่ใช่ได้เดือนละ ล้านสองล้านไปใช้เดือนละสิบล้านอย่างเงี้ย <laughs> นะฮะก็ไม่มีความสุข สันโดษตามกำลัง ก็หมายความว่าเราก็หากินเก่งแค่นี้นะ แล้วเราก็เออมีทางมาประมาณนี้ เราก็ควรจะยินดีตามกำลังของเรา สันโดษ ตามฐานะ ยถาสารุปะฐานะของเราคือเราเป็นเศรษฐีระดับจังหวัดเราก็ควรที่จะ พึงพอใจความเป็นเศรษฐีระดับจังหวัด ไม่ควรจะเอา statement ของเราหรือว่าเอาโอ้ความร่ำรวยของเราเนี่ยไปเทียบกับเศรษฐีระดับประเทศหรือเศรษฐีระดับโลก ถ้าเทียบนะฮะไม่รู้จักฐานะตัวเองนี่ ไม่มีวัน เป็นทรัพย์อย่างยิ่งเลย ตรงนี้สำคัญนะ ฉะนั้น การที่เราเหล่าท่านทั้งหลาย ได้พึงพอใจในทรัพย์ของเรา อาตมามองว่าเราสามารถที่จะมีทรัพย์อย่างยิ่ง เพราะว่า เราต้องแจ่มแจ้งเข้าใจ ทรัพย์จริงๆว่ามันมีไว้เพื่ออะไร ไม่ใช่มีไว้เพื่อสนองกิเลส ไม่ใช่มีไว้เพื่อสนองรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์นะ ยิ่งมีเยอะยิ่งใช้เยอะ ยิ่งโอ้โห เนี่ยมีตังเยอะอยากจะไปเช็คอินที่ร้านไหนอยากจะกินอะไรนะฮะอะไรที่ ยอดขนมอร่อยสิบอย่างในโซนกรุงเทพปริมณฑล ไป เช็คอินทุกที่ ของแบรนด์เนม สินค้าดีระดับจังหวัดระดับประเทศระดับโลกมีเท่าไหร่ก็สะบั้นหันแหลก จงกินจงดื่มจงเที่ยว ซึ่ง ไม่มีที่ว่า ตัณหาหรือความอยากหรือความโลภของเราจะมีวันเต็มนะ ฉะนั้นทรัพย์ที่มีอยู่นี่โยม ตามหลักของพระพุทธองค์นั้น ต้องเอามาเป็นทาง ที่จะเดินทางไปสู่ มรรคผลนิพพาน ถ้าเราใช้เป็นเนี่ย จะไปถึงมรรคผลนิพพานเร็ว เหมือนใคร เหมือนพระเวสสันดรเนี่ย มีทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นถึง อยู่ในสถานะราชโอรสเป็นถึงเจ้าเมืองเป็นลูกเจ้าเมือง แต่ว่า ท่านเนี่ยรู้เลยว่าทรัพย์นี้ เป็นทางผ่านส่งเสริมไปสู่มรรคผลนิพพาน ไปสู่การเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และ แม้ สิ่งที่รักหวงแหนที่สุดนะภรรยาก็ดี บุตรธิดาก็ดี ท่านยังเอามาทำทานยังเอามาบริจาคเลย พูดมาถึงตรงนี้ญาติโยมตกใจนะครับโอ้พระอาจารย์ เวสสันดรนี่ พวกฝรั่งหรือว่า คนที่ไม่เข้าใจก็โจมตีท่านเยอะเหมือนกันนะ คือเรามองชีวิตอย่างนี้ มองว่าการเวียนว่ายตายเกิดตายแล้วไม่สูญ ทุกภพชาติที่เกิดมาเนี่ยแม้แต่พระเวสสันดรเองบางชาติก่อนหน้านั้นนะ ท่านก็ทำบาปทำผิดทำพลาด ไปเกิดเป็นช้างไปเกิดเป็นเสือ ไปเกิดเป็นเดรัจฉานก็มี หมายความว่าอะไร การที่เข้าสู่พระนิพพานเนี่ยยิ่งเร็วได้ยิ่งดี นิพพานังปรมังสุขัง ทรัพย์ที่เรามีเพื่อไปสู่มรรคผลนิพพานเอามาทำทานถือศีลนั่งสมาธิ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นอยู่ในข้อที่สามใช่ไหมอ่ะฝังดินไว้อ่ะสั่งสมไป ซึ่งพระเวสสันดรเนี่ย ท่านเห็นว่า ชีวิตเนี่ย มันไม่ได้จบที่เชิงตะกอน ชีวิตทุกชีวิตนะ ไม่ได้จบที่ความตาย ความตายเป็นองค์ประกอบหนึ่งของชีวิต ชีวิตหนึ่งไม่นานปัจจุบันนี่เจ็ดสิบแปดสิบปีแต่จิตวิญญาณนิยมมันเป็นอมตะ เราเกิดตายเป็นแสนแสนเป็นล้านล้านชาติจิตวิญญาณเป็นอมตะไม่มีวันตาย จิตของเราเนี่ยก็คือกายละเอียดนั่นแหละเอาเข้าใจง่ายๆเราสั่งสมทานศีลภาวนาเราก็นำติดตัวข้ามภพข้ามชาติ ชาติต่อไปเกิดมาก็สั่งสมอีกทานศีลภาวนาแต่ทานก็จะออกผลทำให้พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์ ศีลก็จะออกผลทำให้สุขภาพดี รูปงามรูปหล่อรูปสวย ภาวนาสวดธรรมจักรนั่งสมาธิ ก็จะออกผลเป็นเป็นคนที่มีปัญญามากเฉลียวฉลาด ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยการสั่งสมสั่งสมสั่งสมพระเวสสันดรท่านรู้ว่าสั่งสมอย่างเงี้ยไปเรื่อยไปเรื่อย ใน ด่านสุดท้ายของการที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย จะต้องมีจิตที่ วางทุกสิ่งทิ้งทุกอย่าง ไม่เอาอะไรเลย อันนี้เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของผู้ให้ของการใช้ทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ แล้วท่านก็จะไปสู่การเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ไม่ใช่ไม่รักลูกไม่ใช่ไม่รักเมีย ไม่ใช่ว่าไม่รักทรัพย์สมบัติ แต่ท่าน รักลูกรักเมีย รักให้ซึ้งถึงปรโลก ทำตรงนี้ปุ๊บในชาตินั้นชาติต่อมานะฮะ ศรีภรรยาของท่านก็คือพระนางพิมพา ลูกก็คือราหุลสามเณร มาเกิดเจอกันได้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงธรรมเป็นพระอรหันต์เข้าสู่มรรคผลนิพพาน ท่านจะเข้าพระนิพพานโดยไม่ชวนเมียไม่ชวนลูกได้ไหมก็ได้ แต่ว่าโดยทั้งหมดแล้วเนี่ยความเป็นโพธิสัตว์นี่คือ หัวใจนะ คือ ผู้ให้มีน้ำใจ ที่สุดนะ คนที่หายากที่สุดเนี่ย ในร้อยคนในพันคน หาคนเก่งได้ ในหมื่นคนแสนคนอ่ะ หาคนที่มีความสามารถมีคุณธรรมได้ แต่คุณธรรมที่พิเศษ ในล้านล้านคนนะ จะหาคนที่มีน้ำใจเสียสละนี่หาได้ยาก ฉะนั้น คนนี้แหละหายากที่สุด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาจากการที่เป็นผู้ให้ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ฟังอาตมาในวันนี้ ลองทบทวนตัวเองดู ว่าเราเนี่ยอยู่ในฐานะ มีทรัพย์ หวงแหนทรัพย์ โอเคแหละว่าโอ้พระอาจารย์โยมก็ไม่ค่อยมีนะ แล้วก็ต้องบริหารกระเบียดกระเสียตลอด สภาวะการเงินก็ไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาตมาจะบอกว่าที่สุดของทรัพย์ของทุกคนเนี่ย หนึ่งมนุษย์สมบัติสมบัติคือความเป็นมนุษย์ ทุกคนมีต้นทุนอยู่แล้ว อันที่สองสันตุติปรมังทนังทรัพย์มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรามีแค่นี้เรายินดี เรามีความสุขแล้ว อย่าไปเปรียบเทียบอย่าไปทะเยอทะยานคนที่มีเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยถ้าเขาเปรียบเทียบนะ เขาก็ยิ่งทุกข์มากกว่าเรานะโอ้ statement เราขนาดนี้เราต้องโอ้เนี่ยหนึ่งใน อะไรอ่ะในสิบหนึ่งในร้อยของมหาเศรษฐีของโลก เรานั้นนี่โยมเอ้ย จิตไม่ค่อยว่างหรอก และทรัพย์ที่ได้มาอย่างนั้นเนี่ยก็เรียกว่าถล่มทลายไปกับเรื่องอะไร ส่วนใหญ่แล้วก็เรื่องโลกโลก ที่จะเป็นไปเพื่อ ขจัดกิเลสอาสวะเป็นมรรคผลนิพพานนั้นน้อยมาก เพราะว่า ทรัพย์นี่มันบวกด้วยความโลภ แล้วก็ความประมาท มันจะออกทะเลเลยโยมเอ้ย นะฮะฉะนั้นในมุมของพระพุทธองค์เนี่ยทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์นั่นแหละคืองู นี่ นะฮะ ในในเมืองไทยของเราภาษาไทยเนาะ เงินนี่ก็น่าจะได้อิทธิพลจากคำว่างูนะฮะเพราะว่ามันเป็นอสรพิษ ถ้าเราใช้ไม่เป็นนี่มันฉกกลับเรานะ มันทำอันตรายต่อเรานะหมายความว่าใช้ไม่เป็นเนี่ยก็โอ้ทำบาปทำเวรทำกรรมก็ตกนรกลึก ถ้าใช้เป็นแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรเป็นทางไปสู่มรรคผลนิพพาน ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อันนี้ เราต้องมาทบทวนการใช้ทรัพย์ของเราให้ถูกต้องตามหลักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่ จำนวนน้อย โยมอย่าคิดว่าเงินโยมน้อยแล้วเวลาทำบุญแล้วโอ้อยากจะทำเยอะๆอย่างที่พระอาจารย์ อะไรให้ขอความช่วยเหลือมาหรืออะไรโยมอย่าไปคิดอย่างนั้น ขอให้ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะฮะ แล้วด้วยน้ำพักน้ำแรงตั้งใจทำมาหากิน ยี่สิบบาทสามสิบบาท เอามาทำบุญซื้ออาหารบิณฑบาตหลวงปู่หลวงพ่อ หยอดกระปุก ทำบุญบริจาคตามวัดต่างๆค่าน้ำค่าไฟนี่ ก็เป็นบุญที่มีคุณค่า มีคุณภาพ แม้ราคาจะไม่เยอะก็ไม่เป็นไร แต่มันเยอะสำหรับเราแล้ว มันเยอะสำหรับเรา อานิสงส์บุญส่งผลเนี่ย ก็อาจจะมากกว่าคนที่ทำเป็นแสนเป็นล้านแต่ว่าเป็นเงินที่ไม่บริสุทธิ์เป็นเงินที่ได้มา แล้วไม่ได้ปลื้มทำแล้วก็ไม่ปลื้ม เห็นไหมฉะนั้นญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนะ วันนี้ในมุมของการใช้ทรัพย์เพื่อทำบุญเนี่ยอาตมาพูดเยอะสักหน่อยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เหมาะกับพระมาพูดในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องเงิน ญาติโยมก็ คงจะเก่งอยู่แล้วแต่หลักๆคือ อย่าเอาเงินเนี่ยไปลงในเรื่องอบายมุข ในเรื่องของ การพนัน ในเรื่องของการผิดศีล ถ้าเราเอาไปเรื่องผิดศีลการพนันอบายมุขเราก็มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ต้องเอามาทำดังที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ใช้หนี้เก่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณก็แบ่งไปดูแลท่าน หนี้ใหม่ ให้ลูกให้หลานเพื่อลูกหลานนั้น จะได้ มาดูแลเรา ไปสร้างหนี้ให้เขา นะฮะ ฝังดินก็คือมาสั่งสมบุญ เอาไว้ใช้ในภพชาติต่อไปเป็นบุญกุศล ติดตัว ข้อที่สี่ก็ทิ้งลงเหว ซึ่งการใช้จ่ายในจุดนี้ก็ใช้จ่ายสำคัญ จำเป็นอย่าใช้เพราะความอยากหรือว่าอย่าใช้ตามอำนาจกิเลสเพราะว่าถ้าใช้ตามอำนาจกิเลสความอยากไม่มีวันพอแล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่ง สันตุถิปารมังทนัง โยมอายุขนาดนี้หลายๆท่านเนาะทำธุรกิจก็มีปัญหา แล้วก็อยากจะมี ในหมู่นักบุญก็อยากจะมีทรัพย์สร้างบุญสร้างความดีเยอะๆก็ ต้องมาทำความเข้าใจสันตุถิปรมังทนัง อย่าไป ลนลานอย่าไปกังวลว่าทรัพย์เมื่อไหร่จะมาทรัพย์เมื่อไหร่จะมาอยากจะมีทรัพย์สร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆ ขอให้เราเนี่ย ทำทานถือศีลนั่งสมาธิสวดธรรมจักรนั่งสมาธินึกถึงบุญเก่าของเรา ทำบ้านให้สว่างให้สะอาด แล้วก็อยู่ในบุญชุ่มๆตลอด นึกถึงพระรัตนตรัย นึกถึงบุญตลอด เอาบุญเอาพระรัตนตรัยอยู่ในใจให้ชุ่มในใจ แล้วเราก็บริหารทรัพย์ของเราให้ได้สี่ส่วนดังกล่าวแล้ว ตรงนี้สำคัญกว่า ตรงนี้ต้องทำให้สมบูรณ์แล้วการใช้ทรัพย์ตามหลักของพระพุทธองค์ เราชื่อว่าประสบความสำเร็จในการใช้ทรัพย์แล้ว สุดท้ายนี้ก็ ขออำนวยอวยพรขออานุภาพพระรัตนตรัย และบารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ และบุญที่ได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ ขอให้คุณโยมสาธุชนทั้งหลาย มีดวงปัญญาสามารถเข้าใจ แล้วก็ปฏิบัติได้ซึ่งคำว่าสันตุติปรมังทนัง ทรัพย์มีความสันโดษเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ใช้ทรัพย์ที่ได้มาสร้างทานศีลภาวนาให้เป็นทางมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย นิพพานปัจจโยโหตุจงทุกท่านจงทุกประการเทอญ